ต้นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรผู้นั่งรับฟัง สำหรับวันนี้เป็นวาระที่สอง ที่ผมมาพูดกับบรรดาท่านทั้งหลาย เรื่องของมโนมยิทธิ ความจริงผมก็จำวันที่ไม่ได้นะ เทปก่อนนะผมก็ว่าทรงเดชไปเท่านั้นเอง จำไม่ได้เพราะนี้มันป่วยจริงๆเป็นนั้นว่าวันที่ก็จะขอยกไว้ก่อนเดือนกรกฎาคมผมขอขอโอกาสเปิดดูหน่อย ว่าเดือนกรกฎาคมนี้มันเป็นที่เท่าไหร่ขึ้นสองค่ำเดือนแปด ตอนนี้มันวันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ด Monday Sunday เอา เอาละ เป็นว่าเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมแน่ เป็นว่าเทปก่อนก็ เทปก่อนเนี่ยพูดเข้าก่อนคงไม่ผิด เพราะมันเป็นวันที่สิบเจ็ดจริงๆก็เดาๆนะ วันนี้ป่วยมาก ป่วยมากตอนเช้าลุกไม่ก็ขึ้นมีพระมหาวิจิตรเจ้าคุณศรี วิเอ่อศรีอะไรวิสุทธิ พงศ์วิ แล้วก็ศรีวิสุทธิโมลี เจ้าคุณวิมล แล้วก็มหาทองดำนี่ความจริงชื่อท่านดีผมจำไม่ได้แต่เรียกเนนดำเนนดำเป็นมหาปริญญาก็เรียกดำเรื่อยๆท่านมากัน แล้วก็มีแขกมามีญาติโยมมาจาก มามามาจากนครปฐม <coughs> สามพราน คันรถหนึ่งก็ลงรับไม่ได้นี่ป่วยมาก ก็เป็นว่าท่านจะมีเสียกำลังใจหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่ผมก็บอกท่านป่วยเพราะเดินงง <coughs> ไม่ลงไปรับแขกนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททราบไปด้วย นี่ท่านมากันตามเวลายังรับไม่ได้ หากว่ามานอกเหนือเวลาไม่รับก็จะหาว่าหยิ่งเลยนะ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าผมเนี่ยแก่แล้ว และเวลาพักผ่อนมันก็ไม่มีเช้าก็เครียดกลางวันก็ต้องรับแขกถึงสี่โมงเย็นไม่มีใครก็พูดก็พูดคนเดียว ไอ้พูดคนเดียวนี่มันเหนื่อยเหลือเกิน แต่ว่าเพื่อธรรมะผมพูด แต่หากว่าหาหมอดูแล้วก็เจ๊งแหละผมไม่เอาด้วย หาหมอดูหาหมอรักษาโรคผมก็ให้น้ำเกลืออยู่เสมอแพทย์ต้องให้น้ำเกลือ ผมจะไปรักษาโรคขาใครก็หาย เรื่องความวันนี้ก็มาดูความเลวของผมอีก เลวเบื้องต้นยังไม่พูดกันนะ ในตอนต้นก่อนที่จะเรียน อาจารย์สุขท่านก็มา <coughs> จะลืมว่าเมื่อวานนี้พูดกันถึงว่า คนเขาทำบาปคือกินเหล้า แล้วไม่ได้สมาทานศีล อยู่ๆเขาก็ทำกันไปนรกไปสวรรค์ได้ ท่านเห็นความเลวความเป็นพระของผมไหม มันเลวจริงๆผมเป็นพระไม่สามารถจะทำได้นี่ผมเลวมาก ความจริงเรื่องส่วนตัวของผมทำได้แต่ว่าผมให้คนอื่นเขาไปไม่ได้ แนะนำญาติโยมญาติโยมก็ไม่เข้าใจ อันนี้ไม่ใช่โยมเลวผมเลวไม่สามารถจะแนะนำโยมได้ ผมรู้สึกว่า ผมเสียศักดิ์ศรีหรือทำผ้ากาสาวพัดเสียศักดิ์ศรีมาก ต่อมาพอเริ่มจะจะเรียน ก็พอดีเหลือบไปเห็นคนทอดแห อยู่สองคนเป็นชายหนุ่ม แล้วก็มีภรรยาถือท้ายเรือ ก็เลยเรียกสองคนเข้ามา พอสองคนเข้ามาแล้วบอกกรุณาอาบน้ำอาบท่าเสีย ถามเธอว่าทอดแหวันหนึ่งได้เท่าไหร่เวลานั้นค่าของเงินสูง เธอก็บอกว่าถ้าได้มากถึงยี่สิบบาท บางวันก็ขายได้ประมาณสิบบาทเลี้ยงตัวได้ คือเวลานั้นข้าวสารถังนั้นก็จะไม่ค่อยเต็มบาทดี เก้าสิบสตางค์ เป็นค่ากับข้าวรู้สึกว่าเธอมีรายได้ดีบอกถ้าอย่างนั้นแล้วก็ รายได้เธอได้แล้วเท่าไหร่ก็ช่างเถอะ ยี่สิบบาทฉันจ่ายให้ขอพิสูจน์ผลความดีสักหน่อยได้ไหม เขาถามว่าพิสูจน์อะไร ก็บอกอาจารย์สุขจะสอนให้คนไปสวรรค์ไปนรกได้เธออยากจะเห็นไหม เธอรู้สึกว่าดีใจ แต่ว่าการหากินการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท และเพื่อนวิสุทธิสมณเณรอย่าอย่าตำหนิกัน เขามีความจำเป็นคนเขาต้องการดีเหมือนกัน แต่ว่าเขาจะดีจริงๆด้านที่ต้องไม่ไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยเขาไม่มีกิน เขาก็มีความจำเป็น อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงตำหนิในจุล ในจุลฆ่าหมูตั้งเยอะเลี้ยงพระสงฆ์วันนิพพานถวายพระพุทธเจ้าโดย พระพุทธเจ้ากลับยกย่องสรรเสริญทานของนายจุลว่ามีผลเลิศ แล้วก็มีคนมากมายที่มาเข้าหาพระพุทธเจ้ามาเฝ้าพระเจ้าฟังเทศจบเป็นพระโสดาบ้างเป็นอรหันต์บ้าง ท่านนั้นหลายเหล่านี้ก็ทำบาปมาก่อนไม่ใช่คนไม่มีบาป อย่างท่านองคุลิมานเนี่ยฆ่าคนเย้งเย้งเย้งอยู่ แต่องค์สมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงรังเกียจ สงเคราะห์องค์พันองคุลิมานจนเป็นพระอรหันต์ แล้วก็เป็นได้ไม่นานฉะนั้นเรื่องอาชีพอย่าตำหนิกัน เขาทุกคนต้องการดีแต่ว่าการเลี้ยงตัวมันไม่ดี ไม่มีทางอื่นต้องทำอย่างนั้นถ้าหากว่าเขามีทางอื่นทำเขาจะทำเว้นไว้แต่ว่าคนที่แนะนำแล้วไม่เห็นด้วยถึงกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลหนัก อันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกัน อย่าได้ตรงจงคิดถึงตัวเรา บางครั้งไม่มีความจำเป็นต้องฆ่าสัตว์เราก็ฆ่า บางคราวไม่มีความจำเป็นได้หยิบของคนอื่นโดยเขาอนุญาตเราก็หยิบ บางคราว เราก็เจ้าชู้เริ่มนึกถึงศีลธรรมหรือความดีหรือประเพณีนิยม บางคราวอยู่ดีๆเราก็พูดปดมเทโกหกเพื่อนก็ยังได้ บางครั้งนึกสนุกขึ้นมาถือประเพณีเป็นสำคัญ จะทำบุญบ้านหรือเจอหน้าเพื่อนเราก็เลี้ยงเหล้า อย่างนี้ก่อนที่จะพูดว่าใครพูดดูถึงตัวเราเสียก่อนเราก็ยังดีไม่พอ อย่างผมก็เหมือนกันเป็นฆราวาสนี่ผมก็เลวมาก ผมดื่มสุรายาเมาไม่เป็นไม่เป็นจริงๆผมไม่สูบบุหรี่ ผมไม่ลักไม่ขโมยใคร และก็ผม ด้านความรักนี่ต้องคิดนะ ผมก็ต้องเข้ากับตัวเองเวลานั้นว่าผมไม่ได้ไปปล้ำใครไม่ข่มขืนใครก็มีคนก็ตกลงด้วยนี่ เขาตกลงปรงใจตกลงมอบกายถวายตัว ผมก็ต้องยอมรับผมเป็นผู้ชายต้องมีความเมตตาปราณี ลูกผู้ชายถ้าขาดพรหมวิหารสี่ ขาดเมตตาความรักขาดกรุณาความสงสาร ไม่เกื้อกูลสงเคราะห์เพื่อนหญิงที่เป็นเพศอ่อนแอ และก็ลงความว่าหน้าไม่ด้านเท่าผู้ชาย ความรักที่เกิดในใจเธอก็จะเศร้าหมอง นี่พูดอย่างคนพาลสมัยโน้นนะ <coughs> ผมก็เอาตกลง รักก็รักไม่รักเฉยๆถ้ารักก็ต้องร่วมรัก ต้องสนองความรักให้สมบูรณ์แบบ ถ้ารักเฉยๆไม่สมบูรณ์แบบก็แค่นั้นปฏิบัติตนไม่ครบถ้วน อีกข้อนี้ผมยอมรับว่าผมเลว ก็เลวทุกเรื่อง แล้วมาอีกทีหนึ่งการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอันนี้ผมจำได้ ว่าตั้งแต่เกิดมาผมถูกบังคับให้ฆ่าปลาประมาณหกตัว แต่ว่าถ้ากระโจนผู้ร้ายนี่ผมเอาอีก นี่มันก็เลวเหมือนกันชีวิตเขาเขาก็รัก รวมความว่าความเลวของผมก็มีมาก ฉะนั้นคนใดที่เขาเลวผมต้องคำนึงเรื่องนี้ก่อน เขาจะเลวขนาดไหนก็ตามเราก็เคยเลวมาอย่างเขาเหมือนกัน บางอย่างที่เราไม่เลวอย่างเขาแต่เราจะพึงเข้าใจว่าเราดี เราก็ยังมีความเลว รวมความว่าเกิดมานี่เราเลวพอมาบวชพระผมก็เลวอีก เลวมากๆที่กินของญาติของโยมญาติโยมเลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้ว ผมไม่สามารถจะสนองให้ญาติโยมเห็นรู้จักสวรรค์นรกจริงๆได้ นี่เลวจริงๆเพราะความเลวของผมจึงต้องกระเสือกกระสนใช้เวลาถึงยี่สิบสามปี เพื่อจะหาทางสนองความดีของญาติโยมพุทธบริษัท คราวนี้มาพ่อสองคนพร้อมยอมรับ ว่าจะจ่ายเงินให้คนละยี่สิบบาทมันก็เป็นสี่สิบบาท แต่คนที่นั่งที่นั่นประมาณยี่สิบคน เขาเป็นคนรวย เขาบอกว่ายี่สิบบาทพระคุณเจ้าไม่ต้องจ่ายครับผมพร้อมออกให้เลย ขอให้สองคนมั่นใจเขาฟักเงินยี่สิบบาททันทีมอบให้เลย ให้ปัญญาเมียเข้าใจชื้นเป็นของธรรมดา ผมเนี่ยก็เคยจนมาก่อน แต่นี้นี่ก็ยังไม่รวยแต่เวลานี้รู้สึกรวยๆหน่อยละ รวยอะไรไหมรวย ความดีที่พระพุทธเจ้าให้ภูมิใจ ว่าแม้จะมีสมบัติเล็กน้อยก็ยังภูมิใจนั่นคือมโนมยิทธิ สามารถจะแจกจ่ายกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทได้ ถึงแม้ว่าผมจะมีความสามารถอย่างเป็ดๆจะดีเท่าพระอรหันต์ท่านไม่ได้ไม่เป็นไร ยังไงยังไงให้ญาติโยมไหลเห็นเงาสวรรค์เห็นเงาพรหมโลกเห็นเงานิพพาน เห็นเงานรกเปรตสุรกายได้อนุอดีตอนาคตได้เท่านี้พอใจ ผมถือว่าผมรวยอย่างคนแจวเรือจ้าง คนแจวเรือจ้างข้ามฟากแล้วไปไหนก็ตามท่านได้มายี่สิบสามสิบบาทสมัยโน้นเขาปลื้มใจมากว่าวันนี้รวย ผมก็รวยประเภทนั้นไม่ใช่รวยมหาแบบมหาเศรษฐี แต่นี้มาพูดเข้าเรื่องเวลามันจะหมดไปอีกแล้ว พ่อสองหนุ่มพร้อม ถ้าคนทั้งหลายนั้นก็หาเครื่องบูชามาครบดอกไม้สามดอกดอกละสี แล้วก็ธูปสามดอกเทียนหนักบาทหนึ่งเล่ม ได้เขียนนะโมทายะ ใส่กระดาษ แล้วก็ปิดตา เริ่มนั่งก้นครก อาจารย์สุขก็บรรยายความตามไทยให้เธอปฏิไม่ได้สอนอะไร ให้ภาวนาเลยวันนะมะพะทะ ประเดี๋ยวเดียวไม่ถึงสิบนาที สองคนประกาศมาเร็วแสงสว่างพุ่งปราดออกแล้วครับ อาจารย์สุขก็ถามว่าเธอต้องการเห็นนรกหรือสวรรค์ คนนั้นบอกว่าผมทอดปลาเมื่อกี้นี้ เวลานี้ผมก็ไม่คิดถึงปลาละแต่ว่าถามอย่างนี้ผมก็เลยอยากจะรู้ไอ้การทอดแหทอดปลามันไปไหน อาจารย์สุขไว้ไปสำนักพญายม ไปถามได้ว่าโทษที่มีอยู่มันถึงไหน ท่านพญายมก็บอกว่าโทษของเธอทั้งหมดประมวลแล้วนะ ถ้าเธอตายเวลานี้เธอต้องตกนรกขุมที่หก หลังจากนั้นต้องผ่านบริวารสี่ขุมมาเข้าขุมที่ห้าที่สี่เหมือนกันผ่านสี่ขุมเหมือนกัน แล้วก็มาผ่านยมโลกินรกเป็นเปรตสุรกายหมดเป็นสัตว์ฉานเป็นสัตว์ฆ่าสัตว์เท่าไรต้องเกิดเป็นสัตว์ประเภทนั้นให้เขาฆ่าจนครบตัว แล้วก็เป็นสัตว์พิเศษอีกต่างหาก จึงจะมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนง่อยคนเปี้ยจนหลายชาติ เพราะโทษปาณาติบาตเธอตกใจหน้าซีด ก็พระอาจารย์สุขให้ถามพระยายมว่าผมทำยังไงครับจึงจะพ้นบาป ที่จะพ้นโทษทั้งหลายเหล่านี้พระยายมท่านก็บอกว่า นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะดีและมีทางไปสวรรค์ ถ้าเธอมีศีลห้าบริสุทธิ์ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า ไม่ลืมชีวิตว่าจะตายตั้งใจไว้เฉพาะว่าเราจะไปนิพพาน ท่านสอนอารมณ์พระโสดาบันเลย คนนั้นกราบท่านอาการกราบที่โน่นแล้วก็ข้างตัวที่นี่ก็แสดงอาการกราบ ร่างกายก็คล้อมาแสดงอาการกราบเรียบร้อยที่โน่นทำยังไงที่นี่ก็ทำอย่างนั้นเพราะว่า จิตกับร่างกายตนให้โยงกันไว้ พอที่สุดเขาก็ถามว่าการปฏิบัติอย่างนี้ผมมีความดีพอจะไปสวรรค์ได้ไหมครับ พระยายมท่านก็บอกเจตนาร้ายเธอไม่มี เธอทำเพราะความจนบีบบังคับ เวลานี้กำลังจิตเธอเป็นกุศลมีมีวิมานเป็นที่อยู่ ให้ขึ้นไปด้านสวรรค์ เธอขอร้องอาจารย์สุขว่าอยากไปสวรรค์อาจารย์สุขก็เลยบอกว่าให้ลาพญายมเสีย เมื่อลาแล้วก็ตั้งใจนึกถึงพระอินทร์ ก็เห็นพระอินทร์ท่านมาครับประกาศพระอินทร์มาแล้วก็ขอตามท่านไป ว่าความดีที่ทำเวลานี้ไปไหน พระอินทร์ก็ท่านก็บอกว่าท่านพาไปบอก ความดีที่ทำเวลานี้มันเป็นฌานสมาบัติ อันนี้ไม่พักอยู่แค่สวรรค์ต้องไปพรหมโลก ถ้าให้รักษาความดีอย่างนี้ไว้ถ้าจิตมันเลวลงมานิดหนึ่งถ้าเวลาจะตายเธอจะค้างที่สวรรค์ ถ้ากำลังใจขนาดนี้จะไปพรหมโลกท่านก็พาไป ไปดูวิมานของเธอที่พรหม เมื่อกำลังใจแบบนี้นะวิมานอันนี้จะอยู่ชั้นที่เก้า ก็แสดงว่าขอโทษจะอยู่ชั้นที่สิบ แสดงว่าเวลานั้นเธอยังเต้นปึบปับอยู่ ก็เป็นฌานสี่ขั้นหยาบ เธอดีใจมากเห็นวิมานผ่องใสสวยสดงดงาม พอขึ้นไปท่านั้นปรากฏว่าร่างกายเธอประกาศออกมาเลยว่าร่างกายเธอเปลี่ยน ว่าเวลานี้ร่างกายผมเป็นพรหมหมดแล้วครับ เหมือนพรหมทั้งหมดสวยสดงดงามมากเธอปลื้มใจมากสดชื่น หน้าตาข้างนี้เธอก็สดชื่นไอ้ข้างโน้นดีใจข้างล่างก็ดีใจด้วย เพราะจิตมันโยงกับร่างกาย <coughs> พอเธอท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆจบ พอจึงจะกลับ ผมก็อยากจะไปสูตรเวลานั้นผมอยู่วัดบานมเออ ผมอยู่วัดบานมโค ก็ถามเธอว่าพออาจารย์สุบอกให้เธอไปที่กุฏิผมเสียมีอะไรบ้างกุฏิผมรูปร่างเป็นยังไง เธอไม่เคยรู้จักผมมาก่อนเลยเธอบอกถูกหมด ของอะไรที่มีความสำคัญพอผมจำได้ถามว่าของสิ่งนั้นอยู่ตรงไหน ลักษณะเป็นยังไงเธอบอกถูกหมด กุฏิกว่าจะเข้าถึงห้องนอนมีประตูกี่ชั้น ในกุฏิมีลักษณะเป็นยังไงมีฝาเท่าไรมีหน้าต่างเท่าไรเธอนับเรียบร้อย ไปไปมาย่องนับสตางค์ในกระเป๋าผมเข้าสิ ก็บอกว่าสตางค์ในกระเป๋าของพระคุณเจ้าเวลานี้มีอยู่สามสิบบาทนั่นแหละครับ ในย่าม ตรงเป่งเลย เป็นนั้นว่าชาวบ้านเขาหาตึงถามจริงมาบอกจริงเขาหากันใหญ่ พอบอกสามีสามสิบบาทอีตอนนี้ที่จะบ้านเดือดร้อนเมืองก็ควักกูควัก เป็นนั้นว่าวันนั้นได้จริงๆสี่ร้อยบาทเศษที่ผมไม่ได้ขอเขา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 สงสารผม เพราะพระขนาดนี้มีสตางค์สามสิบบาทเลย ก็เลยบอกตามปกติจริงๆเรามีสตางค์ประจำกระเป๋าว่ายี่สิบบาทเป็นประจำ เหลือจากนั้น ทำอาหารเลี้ยงพระบ้างก่อสร้างบ้าง วัดบกพร่องได้มาเท่าไรก็ตามจ่ายหมดจะเหลือคงตัวไว้ยี่สิบบาท ถ้ามีความจำเป็นไปไหนมันติดย่ามไปไปได้ทันทีเท่านี้ ก็บอกมีเท่านั้นเลยบอกท่านพอแล้ว นี่บรรดาพระภิกษุสมณเณรที่ผมคุยให้กับท่านฟังไม่ใช่โอ้อวดนะ ว่ามักน้อย ผมมีความรู้สึกอยู่เสมอตามความเป็นจริง เห็นเพื่อนๆที่ตายไม่มีใครขนอะไรไปได้เลย และก็ผมย่องไปดูนรกแล้วชีวิตของผม ผมตกนรกมาหลายขุม ตั้งแต่ขุมที่หกขึ้นมาเนี่ยผมว่าเรียบ ผมเคยผ่านมาหลายวาระก็เข็ด จึงอยากให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้บ้าง เมื่อเธอเลิกจากการเจริญกรรมฐาน เป็นที่พอใจคนทั้งหลายเหล่านั้นก็ประกาศเลยว่า ตอนนี้ไปฉันจะให้ข้าวสารคนละถัง มีคนหนึ่งพูดต้นหนึ่งเดือน อีกสามสี่อีกสามสี่คนฉันก็บอกฉันให้เธอคนละถังเหมือนกัน รวมความว่าเธอมีโอกาสได้ข้าวสารคนละกระสอบถ้าหากไม่ทอดแหเธอบอกไม่ทอด แล้วก็เขาจะให้เป็นเงินเดือนคนละยี่สิบบาทต่อหนึ่งเดือนเธอพอใจ เพื่อเป็นค่ากับข้าวเวลานั้นครูประชาบาลบางทีบางคนได้เงินเดือนแปดบาทก็มีสี่บาทก็มี ในสิบได้เงินเดือนสิบหกบาท นั่นเธอได้ตั้งยี่สิบบาทข้าวสารก็ไม่ต้องซื้อ เธอกลายเป็นพุทธมามกะคนเข้าถึงพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด หลังจากนั้นแล้วผมขอเรียนจากอาจารย์สุขชอบใจมาก เอาคนที่กำลังทำบาปกินเหล้า แล้วก็เอาคนที่กำลังทอดแหมาทำได้ ผมก็คิดว่าบรรดาญาโยมของผมทั้งหลาย ท่านก็มีความดีกว่านั้นมาก กำลังใจท่านสมบูรณ์แบบด้วยศรัทธามีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาท่านก็ต้องทำได้ ในเวลาความรู้ที่เรียนผมบอกไว้เลย ผมไม่ปกปิด เพราะหลักสูตรจริงๆที่ผมปฏิบัติมาเรียนมามันยากเหลือเกิน ยากสำหรับผมจะลืมว่าผมบวชเกือบสองเดือนจึงทำได้ ขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่นั่งที่นี่ ได้โปรดอย่าท้อใจมาทำกันแค่สามสี่วันบางคนบอกนานเต็มทีอันนี้ บางคนไม่เคยเลยทำวันเดียวไม่ได้ก็มาเซ้าซี้บอก ขอหาหลักสูตรที่ง่ายกว่านี้ได้ไหม ว่าทุกคนก็บอกว่าทำวันเดียว ผมสองเดือนเกือบสองเดือนผมไม่บ่น แต่เพื่อนพระที่บวชด้วยกันบางท่านบวช ทำถึงสามสิบปีถ้าไม่ได้ตายไปก็เยอะ เขาตั้งใจทำจริงฉะนั้นบรรดาญาโยมพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณร ที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดให้ภูมิใจในตัวเอง ว่าเรามีความสามารถถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยแล้วก็หมดความสงสัยในเรื่องนรกสวรรค์นิพพานพรหมโลก หรือว่าตายแล้วเกิด ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อคำสั่งสอนปรัมปรา หรือว่าที่ผลิตขึ้นมาใหม่ว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเทวดาไม่มีตายแล้วศูนย์ เราจะไปเชื่อเขาทำไมในเรื่องเราพบมันแล้ว หลักสูตรนี้เป็นอย่างนี้ครับ หลักสูตรของครู อันดับแรกต้องท่องอิติปิโสทั้งบทให้ได้ก่อน ความจริงอิติปิโสทั้งสามห้องเนี่ยที่นั่งที่นี่ทั้งหมดไม่มีใครต้องท่องว่าได้แล้ว อิติปิโสนี่สำหรับไว้ทำน้ำมนต์ แต่ว่าเวลาจะทำน้ำมนต์ ครูจะต้องเจอพระพุทธเจ้าก่อน ขอกำลังพุทธบารมีช่วยทำน้ำมนต์ ถ้าจะถามว่าน้ำมนต์ทำทำไมอันนี้เต็มอัตรานะครับ น้ำมนต์เขาจะพรมเวลาก่อนฝึกพอเริ่มจะฝึกก็พรมน้ำมนต์ กันผีแทรกกันอารมณ์หลง พอเลิกประกาศเลิกก็พรมน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่ง และก็สำหรับครู ใช้คาถาภาวนาว่านะโมพุทธายะ เวลาเอาธูปเข้าไปหา ลูกศิษย์ธูปหอมๆให้ชื่นใจ หรือจะไฟไฟไปส่องที่หน้าใช้คาถาว่านะโมพุทธายะ คืออาศัยบารมีพระพุทธเจ้าสี่พระองค์กับพระศรีอริยเมตไตร ทั้งสี่องค์นี้ช่วยสงเคราะห์ให้เขาสว่างไปได้ แล้วก็สำหรับค่าครู ค่าครูต้องมีอย่าลืมว่า ของที่บูชาครูคือธูปสามดอก ธูปเล็กๆก็ได้ แล้วก็เทียนหนักบาทหนึ่งเล่ม แล้วก็มีเงินมีดอกไม้สามดอกดอกละสีคือดอกไม้สามสีเงินหนึ่งสลึง สำหรับเงินหนึ่งสลึงนี่ผมก็ได้เคยศึกษากับพระท่าน ท่านบอกว่าอย่าไปคิดว่าจะต้องให้เขาเสียเงินเลย เงินหนึ่งสลึงและหนึ่งบาทเขาเสียไม่ได้เขาก็จงอย่าเรียนกับเรา เราก็กินไม่ได้ใช้ไม่ได้เงินจำนวนนี้ จะต้องเอาไปซื้อของถวายพระซื้ออาหารก็ได้ซื้ออย่างอื่นก็ได้ไปก่อสร้างก็ได้ให้เป็นบุญกุศล บอกเงินที่ทุกคนทำจะได้เป็นการตัดโลภะความโลภเป็นทานบารมีและเป็นจาคานุสติ จะทำทุกครั้งต้องใช้เงินหนึ่งสลึงทั้งหมด ได้เขียนคำว่านะโมพุทธายะลงในแผ่นกระดาษ แล้วพับเป็นสามเหลี่ยมให้คนนั้นถือปิดหน้าไว้แล้วก็ภาวนาว่านะมะพะทะ นี่วิธีการสอนมีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมาก เมื่อการฝึกเต็มอัตราเวลาเธอทำได้จิตใจฌานสมาบัติเธอยังไม่เรียบก็เต้นตึงตังตึงตังตึงตังตบเข่าเป๊ะปะเป๊ะปะอันนี้ต้องช่วย ถ้ามือที่พนมมืออยู่ตีหน้าอกให้จับมือมาวางที่เข่าทั้งสองข้าง วางคว่ำลงไปหาเข่า ที่เป็นอย่างนี้แต่ที่เวลาฝึกถ้ามีผู้หญิงพระเราจับมือไม่ได้ก็ต้องมีผู้หญิงสักคนหนึ่ง ถ้าผู้ชายมาจับมือมันก็จะมันไม่สวย ก็ต้องใช้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งมาช่วยกันจับมือพวกผู้หญิงลง เมื่อเรียนแล้วแต่ปรากฏว่าท่านบอกไม่ต้องมีเหล้า แต่ผมศึกษามาแล้ว เมื่อศึกษามาแล้วเวลาที่จะมาปฏิบัติเมื่อก่อนนี้มาปีศูนย์แปด ผมลองมาแนะนำกับคน ได้ประมาณสักสามสิบคนภาคเหนือนี่นะ แต่ตอนที่ผมอยู่ใต้ๆสอนได้เยอะ แต่ว่าทุกคน ไม่มีโอกาสบางไปถึงพรหมนี่น้อยเต็มทีครับส่วนมากไปแค่สวรรค์ ไปนรกได้ไปสวรรค์ได้ กำลังที่ถึงพรหมมีน้อย แต่ถึงนิพพานจริงๆเกือบจะมีไม่กี่คน เพราะว่าสอนตามแบบฉบับของครู ต่อมาผมก็คิดว่ากำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทสะอาดไม่พอ ผมก็คิดในใจว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ความรู้อย่างนี้เขตเบื้องต้นไปถึงแล้วปลายปลายต้องไปได้ ต่อมาก็มาปฏิวัติใหม่ให้ทุกคนตั้งใจสมาทานศีล เมื่อสมาทานศีลให้สมาทานด้วยความเคารพ เมื่อสมาทานศีลด้วยความเคารพแล้ว หลังจากนั้นก็แนะนำในอริยสัจเบาๆให้มีความรู้สึกว่าทุกคนที่เกิดมานี่เป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ไม่มีอะไรเป็นสุข ให้เข้าใจเรื่องความทุกข์ตามความเป็นจริงว่าหิวก็ทุกข์หนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์ป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ มีความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ มันทุกข์ไปทุกอย่างความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความ พลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข์ ถ้าเรายังต้องการเกิดเป็นมนุษย์อยู่อีกเราจะมีทุกข์หาที่สุดไม่ได้ ดีไม่ดีทำบาปนิดเดียวเราไปนรก ให้ตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เราไม่ต้องการมันอีก การเป็นเทวดาหรือพรหมเป็นสุขก็สุขชั่วคราว ไม่สุขนานหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องพุ่งเหลาลงนรก เราไม่เอาเราหนีเลยเราจะไปนิพพาน ให้ทุกคนตัดสินใจว่าต้องการจุดเดียวคือนิพพาน แล้วก็ทิ้งจังหวะให้เกิดความมั่นใจ หลังจากนั้นก็กระดาษปิดหน้าให้ภาวนาวันนะมะพะทะ และเวลานั้นทั้งหมดขอทุกคนจงอย่าห่วงอะไรทั้งหมด แม้แต่ชีวิตและร่างกายมันจะตายเวลานี้ก็ช่างเราไม่ห่วงตัดสินใจให้แน่นอนเฉพาะเวลา หลังจากนั้นก็แนะนำว่าจงอย่ายุ่งกับนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้าอย่างมันมีห้าอย่างแต่เราไม่นึกถึงมันเลยนึกถึงอย่างเดียวคือคำภาวนาการลมหายใจเข้าออก ให้ใจเข้านึกว่านะมาใจออกแล้วพาทะ ตอนนี้บรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร มีผลเกินคาด มีการคล่องตัวพอแสงสว่างพุ่งมหากายที่บอกเห็นพระพุทธเจ้าชัด ก็เลยบอกทุกคนเกาะชายเขาติดตามพระพุทธเจ้าไปจะบอกเกาะชายสังกติไม่ถูก เวลานี้ทุกคนต้องการปฏิภาณพระพุทธเจ้านิพพานพาปณิพาน ทุกคนถึงนิพพานหมด แต่มีสภาพแจ่มใสแพรวพราวระยับ ชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันเวลาเที่ยงอรบรรดาท่านพุทธบริษัท นี่การแก้ไขนิดเดียวสามารถพบนิพพานได้ แต่ว่าคนที่ฟังนี่เองจะหาผมบ้าก็ได้นะนิพพานเขาศูนย์ ของเขาศูนย์ก็ช่างแต่ในพระไตรปิฎกไม่ศูนย์ และการปฏิบัติของพวกเราก็ไม่สนเราเชื่อของเราดีกว่าเอาละบรรดาท่านทั้งหลาย สัญญาณบอกเวลาสองเครื่องบอกเลิกเถอะ หมดเวลาแล้วก็ต้องขอหยุดก่อนลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและทุกท่านสวัสดี